สวัสดีเจ้าปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมืองช่องเกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับในพื้นที่น้อยและไอเดียศิลปะการตกแต่งบ้านและสวน ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วต้นไม้ดอกไม้เมืองหนาวก็จะนักเป็นพิเศษนะเจ้าจะสังเกตได้จากร้านต้นไม้ต่างๆ เขาก็จะนำออกมาโชว์หน้าร้านสวยสะดุดตาเลยเจ้าสะดุดจนต้องแวะ พอแวะก็โดนไปตามระเบียบเลยเจ้า วันนี้ปุ้ยก็เลยจะมาแชร์วิธีการเลือกซื้อต้นไม้แบบฉบับของปุ้ยนะเจ้าเน้นว่าแบบฉบับของปุ้ยมาฝากกันเจ้า นี่ก็คือต้นไม้ที่ปุ้ยไปจัดมานะเจ้าก็จะได้มาอยู่สามต้นเนาะต้นแรกก็คือต้นนี้นะเจ้า อันนี้ก็คือต้นออมทองนะเจ้า สวย อีกต้นหนึ่งก็คือ นี่ก็คือต้นนับเงินนับทองนะเจ้า เป็นต้นไม้ในตระกูลอโกลนีมาอีกหนึ่งต้นนะเจ้า คือปุ้ยยังบ่มี และอีกต้นหนึ่ง นี่ อันนี้คือต้นแสยกนะเจ้า หรืออีกชื่อหนึ่งที่เป็นมงคลก็คือต้นกวักเงินกวักทองนั่นเองเจ้า นี่ ต้นนี้เขาเด่นตรงที่เขาด่างทั้งหมดเลยปุ้ยก็เลยซื้อมาสำหรับวิธีการเลือกซื้อต้นไม้ของปุ้ยนะเจ้า อันดับแรกเลยเราจะเลือกประเภทต้นไม้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ปลูก นั่นก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะนำไปวางไว้ตรงไหน ไม้รำไรก็ต้องอยู่ในพื้นที่รำไร ไม้แดดก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่แดดส่องถึงเจ้า และต้องคำนึงถึงขนาดต้นไม้เมื่อโตเต็มวัยแล้ว ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ของเราตัวเจ้าเพื่อเลือกต้นไม้ที่ใบและลำต้นสวยงามสมบูรณ์บ่มีเชื้อโรคเชื้อรา และเลือกกระถางที่แตกกอนักๆเจ้า เพื่อที่เราจะนำไปแยกได้หลายๆต้นเลยเจ้า อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องเลือกราคาที่บ่แพงจนเกินไปนะเจ้า ส่วนมากแล้วปุ้ยจะเลือกต้นไม้ขนาดเล็กนะเจ้า เพราะว่าราคาจะถูกกว่าต้นไม้ขนาดใหญ่เยอะเลย และนี่ก็เป็นวิธีการเลือกซื้อต้นไม้แบบของปุ้ยนะเจ้า หากใครจะนำไปใจก็ยินดีเจ้าใจได้เลย ส่วนสามต้นนี่ก็เป็นต้นที่ปุ้ยยังบ่เคยมีเลยนะเจ้า ก็เลยซื้อมา แต่ว่าเราจะต้องย้ายเขาลงกระถางใหญ่แล้ว เพราะหากเขาเดินเต็มกระถางแล้วเจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปให้ดูกันเป็นคลิปๆไปละกันเจ้า ช่วงนี้ต้นไม้ก็จะมีวางขายนักเป็นพิเศษนะเจ้า ใครที่ไปจับจองต้นใดมาก็นำมาแชร์แบ่งปันกันได้นะเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตยแล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า